ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง KNOW Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย สวัสดีครับเนมจากช่อง KNOW Name ครับวันนี้เรามาทำคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งครับใครกำลังจะซื้อรถยุโรปนะครับวันนี้เราเอา BMW E39 523i นะครับรถมือเดียวไม่ 79,000 มาเก็บให้ดูครับผมบอกเลยว่ามหากาพย์อีกหนึ่งมหากาพย์รถคันนี้ใช้เวลาเก็บเกือบ3เดือนเหมือนกันนะครับคุณดูบิลของคันนี้นะครับฟ่อนหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อมให้ดูครับแบ่งปันนะครับเป็นวิทยาทานว่าถ้าคุณจะซื้อรถเก่าจะเก็บรถคันหนึ่งต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่อันนี้เป็นงบประมาณเบื้องต้นนะครับเนื่องจากว่าจริงๆมันมีค่าใช้จ่ายซ่อมจากอู่ผมเองอีกนะครับอันนี้จะได้รู้ว่าใช้เงินเท่าไหร่นะครับกว่าจะได้รถ1คันแบบสมบูรณ์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง KNOW Name ครับเราจะทำคอนเทนต์แบบนี้แบ่งปันให้ครบทุกรุ่นเลยถ้าอยากดูนะครับไปดูครับ
มีรถเข้าใหม่คันหนึ่งนะครับ บอกเลยว่า สภาพแบบนี้หายากมากนะครับ เป็น 523i M Sport รถมือเดียวไมล์ 80,000 แท้ๆครับ เราจะมีการเช็คนะครับ เนื่องจากว่าช่างเขาเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เปิดให้ดู เปิดข้างในให้ดูนะครับ คุณดู นี่คือรถได้มาจากลูกค้านะครับ สภาพเบาะเดิมๆเนี่ยคุณดูนะครับเดิมๆหมดเลย เรามีการเช็คก่อนทุกคันนะครับ เนี่ยโนเนมเช็คแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องซ่อมเนี่ยหน้าจอเปิดแอร์นะครับ แอร์แมสนะครับ ประตูเนี่ยโช้คอัพนะครับ เราจะเช็คทุกสภาพทุกคันก่อนขายนะครับ แต่คุณดูนะ รถอะ สภาพได้แบบนี้นะครับ นี่คือรถได้จากลูกค้านะ รถมือเดียวนะครับ คุณดู สตาร์ทติดแล้วนะครับ กระจก2ชั้นครับ ที่ใช่ที่พี่ๆทุกคนหาใช่ไหมครับ กระจก2ชั้น นะครับ เบาะหลังครบๆแบบนี้หายากมากบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เก็บตามที่ช่างเขา list ไว้จะซ่อมนะครับ E39 เรานะ เราซื้อ Air Max ใหม่นะครับ เวลาซื้อก็ผมซื้อเยอรมันเลยนะ จริงๆผมว่าใครไม่เคยซื้อนะครับ เบิกของใหม่เนี่ย ราคาไม่ต่างนะครับ ประมาณเกือบ 5,000 คอมแอร์นะครับ คอมแอร์ E39 เราก็ซื้อเบิกใหม่เลยนะครับ ของเดนโซ ซื้อใหม่เลยดีกว่า ผมว่าซื้อมือสองไม่ชัวร์นะครับ แพงแต่จบนะ อาการตอนนี้นะเดี๋ยวให้น้องสตาร์ทให้ดูนะครับ อาการตอนนี้ลองสตาร์ทก่อน ตอนนี้นะครับ อาการเนี่ยเครื่องสั่น จะเห็นว่าสั่นนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้า อาการเครื่องสั่นนะครับ เดี๋ยวเราเสียบ Air Mask เนื่องจากว่าอาการตัวนี้เสียบ Air Mask เลย เราวินิจฉัยว่า Air Mask มันเสียนะครับ พอเสียบปุ๊บเนี่ย รอแป๊บนึงนะครับอาการเครื่องสั่นแล้ว มันเดินผิดปกตินะครับ เดี๋ยวเราถอดดู ถอดนะครับ เดินปกติ นะครับ เสียบอีกทีเสียบอีกที จะมีอาการสั่นนะครับเห็นง่ายๆเนี่ยสั่นอยู่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกับ Air Mask นะครับเราจัดการเปลี่ยน Air Mask นะครับแต่เราซื้อนะ คือแนะนำอย่างนี้นะครับใครจะเปลี่ยน Air Mask แนะนำว่าเนี่ยสั่นสั่นสั่นกิ๊กกิ๊กกิ๊กเลย ซื้อของใหม่นะครับอันนี้เป็นของใหม่นะ Make in เยอรมันนะครับ ราคาไม่ต่างกับมือสองนะครับอันนี้ประมาณเกือบ 5,000 นะครับ 4,000 กว่าบาท เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวจะให้เขาเปลี่ยนนะครับ ทีเม็กของดีนะครับ ของดีนะ ของใหม่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวช่างลองเปลี่ยนดู ช่างเปลี่ยนแล้วนะครับ ต้องถอด Air Mask ออก Air Mask จริงๆเป็นตัว ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นส่วนผสมของอากาศนะครับ คือเวลาเราต้องการให้เครื่องเดินปกตินะมันจะมีทั้งอากาศแล้วก็น้ำมันนะครับนี่เปลี่ยนของแท้เข้าไป เดี๋ยวลองดูนะครับเปลี่ยนของแท้แล้ว เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับอาการเนี่ยตอนนี้เครื่องสั่นน้อยลงแล้วนะแต่เดี๋ยวมีเสียงลูกลอกนะครับเดี๋ยวเราจะเปิด ยกเครื่องดูว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ เราได้รถมาทุกครั้งนะครับ เราก็จะทำการเช็คภายนอกนะครับแล้วก็ภายในแล้วก็เช็คยกขึ้นมานะครับอันนี้เรา คือคันนี้อย่างที่บอก story นะคันนี้มันเป็นรถมือเดียวไมล์ 80,000 นะครับมันเป็นรถที่จอด นะอย่างแรกเมื่อกี้เราเปลี่ยน Air Mask ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเช็คเสียงที่เช็คจะเจอจริงๆก็คือเสียงสายพาน แล้วก็ จะดูน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะเช็คอย่างนี้ทุกคันส่วนใหญ่นะครับที่เราได้รถมาอยู่แล้วอาการเสียงดังเมื่อกี้นะครับน่าจะเกิดจากลูกลอกสายพานนะครับตัวตั้ง มันมีน่าจะเก่าแล้วนะมีสีแดงๆออกมาเดี๋ยวเขาจะตรวจเช็คอีกทีนะครับขึ้นหอยเช็คแล้วนะครับ อาการนะมีหลายอาการเลยรถจอดนะครับ แต่ไหนๆเราทำให้ลูกค้าแล้วเนาะอย่างแรกครับเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเกียร์ดูนะครับเดี๋ยวดูสีนะ คือเป็นสิ่งที่ทุกคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้จัดการนะครับคือน้ำมันเกียร์นะ คุณคิดดูว่าเกียร์รถคันนี้กี่ปีแล้วนะครับ ดูน้ำมันเกียร์นะครับโอ้โหเห็นจากสีนะ ดูสีครับ ดูสีครับน้ำมันเกียร์ ดำปิดปีเลย น้ำมันเกียร์ดำปิดปีเลยนะครับ ไม่เคยถ่ายเลย ถ้าจะเป็นโคลนแล้วเนาะ นี่เป็นโคลนแล้วนะครับ คนใช้ BM นะหรือรถเก่าๆนะครับดูแลน้ำมันเกียร์นิดนึงถ้าคุณจอดนานๆหมดอายุคุณเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เลยนะครับ น้ำมันเกียร์นะครับอย่างแรกที่สองเนี่ยมีรอยน้ำมันรั่วตามจุดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ช่างเขาดูนะครับตัวแหลกนะครับ เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้หมดนะครับ แล้วก็อาการหนึ่งนะครับลูกลอกสายพานทั้งหมดตัวนี้ลูกปืนแตกแล้วนะมันจะมีลูกลอกอยู่3ตัวนะครับจัดการเปลี่ยนให้ครบทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า E39 จะทำพร้อมใช้ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ช่างเช็คออกมาอีก2ตัวนะครับอันนี้คือไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จมันดังนะครับดังตรงไหนนะพี่
ดังช่วงลูกปืนตัวหลังครับถ้าเราหมุน
หมุนเร็วๆมันจะมีเสียงใช่ไหม
ใช่ครับ จะมีเสียงจิ๊ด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 เบาๆแต่ถ้า
อ๋อแล้วอันนี้
อันนี้ ดังมูเล่ด้านหน้าครับ
มูเลด้านหน้า อ๋อเนี่ยดัง มันดังแล้ว เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนนะครับ อาการในอาการนะครับ E39 นะคือปั๊ม power ตัวนี้มันมีเสียงดังนะครับมันเสียนะช่างเขาติดตัวใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดอยู่ข้างล่างเรียบร้อยคันนี้เปลี่ยนทั้งคอมแอร์ปั๊ม power นะครับเปลี่ยนที่ตั้งสายพานทั้งหมดนะครับ
ครับไดชาร์จมีเสียงดัง
แล้วก็ไดชาร์จมีเสียงดังนะครับจัดการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปคันนี้คือพร้อมใช้เลยนะรถเครื่องดีมากนะครับถ้าเป็น E39 เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มันจะสูบเดินไม่เต็มนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นที่คอยหัวฉีดกับหัวเทียนเราจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยตัวนี้มันมีโค้ดว่า misfire หัวที่5นะครับ ตัวนี้มันเป็น6สูบเนาะดูแลเรื่องระบบน้ำมันดีๆอาการเสียงดังเมื่อกี้นะครับน่าจะเกิดจากลูกลอกสายพานนะครับตัวตั้ง มันมีน่าจะเก่าแล้วนะมีสีแดงๆออกมาเดี๋ยวเขาจะตรวจเช็คอีกทีนะครับ ตอนนี้เราเก็บงาน E39 อยู่นะครับส่วนใหญ่ปัญหา E39 ที่เจอนะครับ ส่วนใหญ่อันนี้คือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะครับปัญหาที่เจอส่วนใหญ่อันนี้คือพัดลมหน้ามันไม่ทำงานนะครับเนี่ยพัดลมชิ้นนี้มันไม่ทำงานช่างเขาเลยรื้อนะครับตกลงเจอสาเหตุไหมพี่
อ๋อเจอครับผม
เกิดจากอะไรพี่
น้ำเข้าไปในกล่องครับ
อ๋อน้ำเข้าไปในกล่องใช่ไหม
ครับผม
ปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอ39คืออะไรพี่ E39 BMW เนี่ย
ก็พัดลม
พัดลมไม่ทำงานแบบตัวนี้เลย
พัดลมใช่พัดลมใช่ครับพัดลมไม่ทำงานแล้วก็ มีน้ำเข้ากล่องเพราะว่ารางน้ำมันจะมาตรงนี้ครับ
น้ำเข้ากล่อง ใช่
ถ้าเกิดรูรางน้ำนี่ตันก็จะทะลักเข้ามาความชื้น หรือน้ำเข้ามาในนี้ได้ก็จะทำให้กล่องเสีย
กล่องเสีย
ครับน้ำเข้ากล่อง
เดี๋ยวเราถ่ายกล่องให้ดูอีกที
ครับ
แล้วมีอะไรที่เจอบ่อยๆพี่
ก็จะมี พวกรางกระจกอะครับผม
รางกระจก
รางกระจกจะกรอบแตกตามอายุการใช้งาน ครับแล้วก็จะมีพวกเกี่ยวกับ central lock แล้วก็พวก เนี่ย air mat
แอร์แมสบ่อยมาก
ครับ air mat บ่อยมากมี10อันก็ขายหมด
ใช่
<laughs> แล้วก็เกี่ยวกับคอยเสีย misfire
อ๋อ misfire ก็คือเดินไม่เต็มสูบนะครับพวกนี้
ใช่ครับ เลยไม่เป็นผุ
แล้วแก้การแก้กล่องให้หายต้องทำไงพี่ต้องเอาพยายามทำให้ท่อน้ำมันไม่ตันใช่ป่ะ
ใช่ครับก็คือรางน้ำตัวเนี้ยครับจะเข้าผ่านรูตัวนี้ครับไหลมาแต่ถ้า
อ๋อ
มีขี้ขยะหรือเราจอดใต้ต้นไม้มาติดตรงนี้น้ำก็จะเอ่อเข้ามาผ่านตรงนี้ได้ครับก็จะสามารถซึมเข้าไปได้
มาติดตรงนี้ ดังนั้นต้องพยายามเคลียร์ตรงนี้เหมือนที่ผมเคยบอก EC6 ก็เป็น
ใช่ครับ
กล่องมันจะอยู่ฝั่งนี้
ใช่ครับทางซ้ายทางขวา
ทั้งสองฝั่งเลยอย่างฝั่งนี้
ใช่ครับ
นี่รูน้ำนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับนี่คุณเห็นนะรูน้ำตรงนี้นะครับเนี่ยรูน้ำตรงนี้นะครับ เนี่ยพยายามเคลียร์ออกให้หมดนะครับไม่งั้นมันจะได้ไม่พังนะครับ โอเคนี่คือปัญหาของ E39 เนาะอย่างที่บอกเป็นรถมือเดียวนะเราปล้ำกับมันมานานนะครับคือต้องบอกก่อนว่าทำให้มันพร้อมใช้มากที่สุดนะครับนี่เปลี่ยนสายพานลูกรอกทุกอย่างหมดแล้วนะครับ นี่เปลี่ยนไดสตาร์ทเปลี่ยนปั๊ม power นะครับ เช็คกล่องนะครับเช็คระบบทุกอย่างตอนนี้กำลังเช็ค พัดลมให้มันสมบูรณ์มากที่สุดแต่ผมบอกเลยว่าจริงๆคือคันนี้เนี่ยสภาพข้างในตอนนี้คือพร้อมใช้มากๆนะครับ รถมือเดียวจริงๆมันเป็นรถที่ 525D เป็นรถที่น่า E39 เป็นรถที่น่าใช้มากนะคุณดูดิในเราเก็บให้หมดแล้วนะครับ เก็บแบบพร้อมใช้จริงๆกระจกก็เป็นกระจก2ชั้นนะครับ สภาพคันนี้แบบ อะไรที่เสียเราซ่อมหมดนะครับ เนี่ยให้ดูเล่มนะครับรถมือเดียว นะครับลำดับที่1อยู่เลยนะครับเนี่ย ตั้งแต่2548นะครับ สภาพแบบนี้หายากมากครับ คันนี้เป็นคันที่เราเก็บ รถนานมากนะครับเนื่องจากว่ารถจอดเรามีการซ่อมให้ครบหมดแล้วนะครับคันนี้นะไมล์ 70,000 กว่านะครับคุณดู ไมล์แท้นะครับ ประวัติรถมือเดียวนะครับเดี๋ยวให้ดูสำเนาเล่ม ถ้าเป็นตัวสปอร์ตนะครับ พวงมาลัยเนี่ยมันจะเป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้นะครับคล้ายๆกับ E46 นะครับเนี่ยกระจกนะครับ คุณดูทุกอย่างส่วนใหญ่อะใช้งานได้หมดนะครับไฟเป็นไฟออโต้นะครับ ไฟตรงนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับแอร์เย็นนะครับเนื่องจากว่าเราซ่อมแอร์ทั้งระบบแล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับไหนๆจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะครับดูตาม EP ที่ผมซ่อมให้ดูนะหรือใครใช้39นะผมว่าแนะนำนะ
เห็นแล้วใช่ไหมครับ EP นี้นานหน่อยนะครับผมเก็บ2เดือนกว่าเกือบ3เดือนมาดูค่าใช้จ่ายกันดีกว่าครับ เยอะมากนะผมจะอ่านให้ฟังนะครับเพราะมันเยอะมาก สิ่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับบิลแรกนี้เป็นมอเตอร์ฉีดน้ำฝนนะครับประมาณ400กว่าบาทนะครับคันนี้มีเปลี่ยนคิ้วยางหน้านะครับประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับมีทำสีนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับก็คือชิ้นนี้เป็น Air Max นะครับ Air Max นำ 4,000 กว่าบาทตัวคอมแอร์นะคอมแอร์ตัวนี้ประมาณ 18,000 18,000ยังไม่รวมค่าติดตั้งนะครับถ้ารวมค่าติดตั้งตัวนี้อย่างที่บอกคอมแอร์ผมเป็นคอมแอร์ใหม่นะครับเดนโซนะรวมค่าติดตั้งประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับแต่ติดตั้งต้องดูก่อนนะว่า แอร์ในรถพี่เป็นยังไงนะครับเราจัดการต้องล้างด้วยแล้วต้องดูแผงแอร์ด้วยตัวนี้คอยเปลี่ยนคอยจุดระเบิด1ตัวนะครับ 1,000 กว่าบาทปั๊ม power 4,000 ไม่รวมติดตั้งนะครับไดสตาร์ทนะครับตัวนี้ไดสตาร์ทเสียเราเอาไปซ่อมนะซ่อมประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ โอเค ชุดนี้นะชุดนี้จะเป็นชุดตัวตั้งสายพานทั้งหมดนะครับรวมตัวตั้งสายพานประมาณเนี่ยดูนะตัวตั้งสายพานปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ลูกลอกต่างๆนะครับ ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ2บิลนี้ประมาณ 10,000 นะครับอันนี้ไม่รวมค่าแรงนะ ตัวนี้นะครับเป็นค่าโปรแกรมกล่องนะครับ EMO นะคืออย่างนี้ตัวกล่อง EMO นะครับผมซื้อกล่องมา 12,000 บาท ต้องบอกงี้ ราคาอยู่ที่แล้วแต่เราหานะครับถูกแพงอันนี้ผมว่าแล้วแต่พี่เลยนะครับคันนี้อย่างที่บอกว่ามันมีน้ำเข้ากล่องนะครับทำให้รถไม่ได้เสียแต่กล่องเนี่ยมันไม่สามารถสั่งให้พัดลมหน้ามันทำงานได้นะครับเราเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำพัดลมแอร์นะครับมันไม่ทำงานนะครับดังนั้นเราเช็คเปลี่ยนแล้วสุดท้ายเสียที่กล่องนะครับแล้วก็มีค่าโปรแกรมนะครับอีกประมาณ 3,000 กว่าบาทนะ ชุดนี้จะค่าโอนนะครับชุดนี้จะเป็นพวกช่วงล่างต่างๆนะครับปีกนกต่างๆอันนี้จะมีปีกนกหลังนะครับพวกเบ้าโช้คนะครับอีกประมาณ อันนี้2ชิ้นประมาณ 4,000 กว่าบาทมีหลายบิลนะจอแอร์ตอนนี้เราซื้อมา 3,000 บาทนะครับตัวจอแอร์คือตัวกดแอร์ถ้าหาได้ถูกกว่าก็โอเคอันนี้เป็นบิลซ่อมม่านนะครับม่านหลังนะซ่อมม้วนตัวม้วนข้างหลังนะครับแล้วก็ม่านประตูหลังทั้งหมดนะครับเอางี้ม่านต่างๆนะครับระบบต่างๆที่เป็นอัตโนมัตินะครับบิลนี้ประมาณ 3,500 กับอีกประมาณ 1,000 ก็คือประมาณ 4,500 ถึง 5,000 นะครับอันนี้เป็นเปลี่ยนผ้าหลังคานะครับทำภายในประมาณ 7,000 นะครับ อันนี้ยางนะครับอันนี้น้ำมันเบรกนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าคันนี้ลูกค้าให้เราเปลี่ยนตัวฝากรอบ เปลี่ยนกระจกนะครับคล้ายๆกับตัวครอบของตัว กระจกข้างหน้านะครับอันนี้จะเบิกศูนย์นะครับอันนี้ก็จะประมาณ 1,700 นะครับ คุณลองรวมบิลดูแล้วกันนะครับบิลนี้เนี่ย ไม่รวมค่าแรงนะครับก็มีประมาณ 80,000 กว่าบาทเกือบ 80,000 กว่าบาทแล้วนะยังไม่รวมค่าแรงนะครับยังไม่รวมหลายๆอย่างที่เราต้องทำนะอย่างเช่นเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับคันนี้เราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้หมดแล้วเพราะน้ำมันเกียร์ดำมากตามรูปเลยนะครับเช็คช่วงล่างช่วงล่างมีเปลี่ยนมากกว่านี้นะแต่บางอย่างตัวนี้เรายังไม่ได้มีบิลทั้งหมด ทำเป็นวิทยาทานนะครับเอาง่ายๆถ้า พี่ๆอยากจัดการซื้อรถ ผมว่านะรถยุโรปนะครับซื้อทำจบแล้วคุ้มกว่านะครับผมว่าถ้าพี่ๆทำเองนะบิลพวกนี้เกินนะผมว่าพี่มีเหยียบแสนครับแต่วันนี้ ตามมาตรฐานของช่อง KNOW Name นะครับ KNOW Name ทำแบบนี้ ทุกคันต้องใช้คำนี้ดีกว่า เราทำแบบนี้ทุกคันก่อนขายนะครับ ดังนั้นรถเราจะค่อยๆออกมาแล้วส่วนใหญ่นะ คันที่ผมทำวันนี้นะครับ มันถูกจองตั้งแต่ก่อนยังรีวิวยังไม่เสร็จเลยนะครับ ดังนั้นใครสนใจรถ No Name นะครับ ก็ add ไลน์ตาม QR Code ตามนี้ได้เลย หรืออยากจะลอบซ่อมนะครับ อยากจะเอามา restore นะครับ หรืออยากแลกอยาก turn อยากฝากขายหรืออยากขายรถนะครับ add No Name มาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากคนละ1คอมเมนต์ครับ อยากให้เราทำรถรุ่นไหนนะครับ add คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเราจะทำทุกรุ่นที่เราทำบ่อยๆนะครับ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง No Name คามานาน่าและ TikTok ช่อง No Name ด้วยนะครับ search No Name Garage ใน TikTok ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ